ไม่ต้องเรื่องยาวเลย
อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนเสียหลายครับ ก็เลยมาแต่เช้าเลยครับนี่ ไปงานศพให้เป็นไปซอยงานศพ ไปตั้งแต่หัวแรง กำลังกลับมาวันหนึ่งครับนี่ บอกว่าบ่เหลือหยังเลยมาสารภาพว่าซั่น
สร้างภาพแต่เช้าเลย
เบิ่งเบิ่งเอาหัวหน้าผม โอ้ยบอกว่า ให้แท่งเอียวแท่งเอียวจะไปแท่งหยังดอก ไปงานศพครับ วังหัวแรงกลับย่ำเช้ามื้อนี้ครับ มาสร้างความดีก่อนเบิ่งว่า ถึกจมให้ครับบอกกล้าปากหยังพ่อค่ำครับ บอกว่าให้มาซอยเก็บเขาก็จะฝ่าไป ไปอาลาดบ่เสือหยังเบิกค่าแรงไปอีก โอ้ แล้วก็มาเฮ็ดหน้าสะเงาะสะแงะ ถึกด่าเอาตัวครับพี่น้อง เบิ่งกำลังมาบางหนึ่งครับพี่น้องก็ตากเข่าเกือบแล้วเบิ่ง ผมก็ตากสองสามล้าน พูดอีก บ่อยแท่งเอียวเต้งตำ จักไปแท่งหยังหกหามหกหยังโอ้ เอา มีหยังสาสารภาพบ่ครับ
บ่ไหวครับ บ่ได้ครับเด้อเข้ามาครับเด้อครับกลับเสาเลยครับ
ซอยหยังซอยซับเนื้อเขา
ไหว พอซับเนื้อ
อ๋อ
มือมือครับมือโพ่งไปเลยนี่
อ๋อครับครับครับโอเคโอเค
โพ่ง มือมือโพ่งไปเลยครับซับเนื้อ
อืม
ซับ
อ่าดีแล้วดีแล้ว
ทำสี่ครับ
อ่าดีแล้วจะหน่อยก็ได้ไป อ่ะ
ครับจะมือโพ่ง
มันมีแล้ว
เพื่อกับประธานมาหน่วยอานุ่มได้ครับ พยาน เออไปนำกันล่ะครับเสียนำกัน
บอกให้แท่งเอียวก็แท่งตามเต้งตาม ไปใส่แต่หกสูงหกสูง อ่ะ พอได้ค่าแรงอยู่มื้อนี้ มื้อแรงเอาอีกบ่
ไม่ได้สินอนครับ ไว้
เข็ดแล้ว เข็ดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะโอเคโอเค
เงินค่าเลขเขากับบ่มีครับ แถมว่าไปถิ่มแควอีก โอ้พี่บ้าแท่งหกออกเอียวแท่งเอียวออกหก โอ้